สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือ เครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ อาร์ โอ หนึ่งขั้นตอน เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้
ถ้าเจอหลอดไฟแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันเหนื่อยแล้วมันก็เลยขอพัก เราก็ ให้ถอดปลั๊กออกก่อนนะ เพราะไม่งั้นไฟมันก็จะดูดเอา เพราะไฟมันชอบดูดคน เราก็ ก็ก่อนอื่นให้คลายน็อตสกรูตัวนี้ออกก่อนนะครับ มีสกรูล็อกอยู่ตัวหนึ่ง ใช้ไขควงแบน แล้วก็คลายสกรูตัวนี้ออก เอามือประคองข้างในหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยสกรูแล้วก็เก็บไว้ ข้างในมันจะมีตัวล็อกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถอดหลอดไฟออก จะเห็นว่าข้างในมันจะมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งมันหลุด เนี่ย สกรูตัวนี้จะต้องมายึดตัวขั้วหลอดตัวนี้กับ กับไอ้ตัวเนี้ย นะครับ ไอ้เขาเรียกอะไรตัวเกี่ยวเนี่ย เนี่ยมันต้องยึดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงสายข้างในให้มัน ออกนิดนึงนะครับ มันดึงออกมาได้ไม่เยอะหรอกเพราะเผื่อไว้ไม่ค่อยยาว นะครับ แล้วเราก็จะเอาขั้วตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวหงายขึ้นมาไม่รู้จะเห็นไหม อ่าเห็นอยู่โอเคนะครับ แล้วก็ จะเอาขั้วนี้ติดไว้ที่ข้างหลังนี้ ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะสายไม่สั้นนะครับเนี่ยให้เอาขั้วตัวนี้ติดเข้ามาตรงนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวนี้แล้วตัวนี้จะเป็นที่ยึดสกรูข้างหลังจากข้างหลัง นะครับเราก็ยึดสกรูจากข้างในนะครับเพราะสกรูที่หลุดเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน อ่าถ้า ถ้าใครกลัวหลุดอีกนะ ให้เอาสปริงวอชเชอร์ตัวหนึ่งมาสวมเข้าตรงนี้ พอดีอยู่ข้างล่างผมไม่ได้ไปหยิบเอาสปริงวอชเชอร์มาสวม สปริงวอชเชอร์ก็คือแหวนสปริงที่มันที่มันถังขาอยู่นิดนึงอ่ะ นะครับตรงนี้มีไหมไม่ไม่น่าจะมี ลองหาดูซิ อ่า ตรงนี้ไม่มีหรอกต้องไปเอาข้างล่างมี เดี๋ยวผมไปหยิบดีกว่านะครับ โอเคเนี่ยผมได้มาแล้วสปริงวอชเชอร์คือนี้ นี่นะ มันจะ มันจะถ่างอยู่ ทางไปซ้ายกับขวานิดนึงพอเราหน้าที่ของมันคือกลายคลิก กันคลาย นะครับพอเราล็อกเข้าไปปุ๊บนี่มันจะบีบบีบ มันจะมีแรงบีบสกรูไว้มันก็จะทำให้ไม่คลายเนี่ย แล้วก็ สปริงวอชเชอร์มันเป็นสปริงนะครับ เป็นแหวนสปริงแล้วสปริงวอชเชอร์ใส่เข้ามานี้ นะฮะ ใส่เข้ามานี้พอเราขันแน่นแล้วมันจะมันจะบีบ มันจะบีบสกรูกับ ไอ้วัตถุไว้อ่ะทีนี้เราก็จะ ใส่เข้ามานี้ นะครับจะเห็นไหมไม่รู้นะ นี่นะอันนี้เราใส่เข้ามาตรงนี้เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะจะจะใส่จากข้างในนะครับ ใส่จากข้างในแล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ไขควงแม่เหล็กนะ ถ้าไขควงใคร ไม่เป็นแม่เหล็กให้เอาไปถูกับตูดลำโพงหรือแท่งแม่เหล็กก็ได้แล้วมันก็จะทำให้มันสามารถติดได้นี่ไง มันจะทำให้มันเกาะอ่าติดได้ นะครับถ้าไม่ติดนะ ถ้าไม่ติดนะเราก็มาถูกับแม่เหล็กนี่ไง ถูกับแม่เหล็กแล้วตัวมันก็จะกลายเป็นแม่เหล็กได้ หรือถ้ายังไม่สะใจนะครับเอาแท่งแม่เหล็กเล็กๆมาแปะไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ไงเอาแท่งแม่เหล็กเล็กๆมาไอ้ก้อนแม่เหล็กอะเล็กๆมาแปะตรงนี้ตัวนี้ก็กลายเป็นแม่เหล็กละเนี่ย มันก็ติดละ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปในรูนี้ แล้วก็เอาขั้วนี้ใส่เข้าไป แล้วขัน ขันสกรูให้ให้แน่นนะครับ หันหันหันรูเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย หันรูเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราก็ขันให้แน่น ให้แน่นตึงสุดๆเลยนะ ให้แน่นสุดๆทีนี้ก็จะไม่คลายละ นะโอเค แล้วก็ก็ใส่เข้าไปข้างใน ให้มันตรงรู อ่า ดึงสายไฟลงไปนิดนึงนะ เมื่อกี้เราดึงขึ้นมา ดันสายไฟลงไปก่อน แล้วเราก็ ใส่เข้าไปข้างใน แล้วเราก็ดูว่ามันตรงรูหรือยัง เห็นไหม พอมันตรงรูแล้วก็ขันสกรูตัวนี้เข้าไป เนี่ย เนี่ยพอมันตรงรูแล้วก็ขันสกรูตัวนี้เข้าไป ขันสกรูให้แน่นเลย นะแม่เหล็กนี้ไม่ใช้แล้วออก เอาเปลี่ยนเป็นหัวแบน เพราะตัวนี้เป็นหัวแบน เนี่ยเราก็จับขั้วมันไว้แล้วก็ขันตรงนี้ให้แน่น ถ้า ถ้าใครใครกลัวคลายตัวนี้คลายนะ แต่ตัวนี้ไม่จะไม่ค่อยคลาย สกรูตัวหลังจะไม่ค่อยคลาย ถ้ากลัวคลายก็หาสปริงวอชเชอร์อย่างแบบเมื่อกี้ แต่ต้องเป็นตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ผมไม่มีสวมเข้าไปก่อนสกรูอ่ะ มันก็จะทำให้ไม่คลาย เนี่ย แล้วก็ ขันให้แน่นเลยนะ ตึงสุดเลย อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมเรียบร้อย แล้วเราก็ ใส่หลอดไฟเข้าไป เนี่ย ไม่หลุดแล้ว เห็นไหมครับ ลองดู กดสวิตช์ โอเคครับ ใช้ได้แล้ว นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อย บาท ค่า อี ซี หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า อี ซี ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า อี ซี ของน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ อาร์ โอ ของ Sujiko สอง ขั้นตอนคือ สอง ของตัวอย่างที่หนึ่งคือ สี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สอง ยี่สิบแปด ตัวอย่างที่สาม สี่สิบ ตัวอย่างที่สี่ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ อาร์ โอ น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบเก้า สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ